จับตัวสิฝ่าบาท
เดี๋ยว ใช้นางรู้ตัวไม่ได้ เอาแบบนี้เดี๋ยวจะทำสัญญาณมือนะ
กรรมการ
สัญญาณมือ
แล้วก็ดูไว้ถ้าทำแบบนี้
เนี่ย
แปลว่าอะไร
ให้เดินไปข้างหน้าอย่าหยุดยั้ง
อ๋อ
อย่าหยุดยั้งเดินนะ
แต่ถ้าทำอย่างนี้
แปลว่าอะไร
ให้หยุด
กระดาษ กระดาษออกกระดาษ
กระเป๋ายิงฉุบ
ให้หยุด
อ๋อให้หยุด
ให้หยุด
หยุดอยู่เฉย
ไป ค่อยๆเดินข้างหน้าอย่าหยุดยั้ง เดี๋ยว
จะแย่อยู่แล้ว
เหยียบขี้
เหนื่อยด้วย
ไม่มีกบพิษไปก่อน
เดี๋ยวไป ดูมือดูมือ
เมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อันนี้หม้อป่ะ
เอ๊ะ
หม้อป่ะ
หม้อไหนแล้ว
เนี่ย
หมอบ
หม้อ
หม้อ
เนี่ยดูนี่มุก
นี่เดิน
เดิน
เฮ้ย
หม้อ
เดี๋ยววกมาหม้ออีก
หมอบ
ดูยังไงก็หม้อ
หม้อไหนแล้ว
หม้อต้มตด
คือให้หลบอยู่ที่โคกหิน
หมอบก็หมอบ
ทำไมไปนานจังเลยเนี่ย
ไป
แต่นิตา
อันเนี้ย
นานจังเลย
อะไร
โด ยืนหัวโดขึ้นอย่าทะลึ่งไม่ชอบ ยืนไปข้างหน้าอย่าหยุดยั้ง ไปเรื่อยๆ
ก็ร้อนน้ำก็หิว ไม่มาสักที
ไปต่อ
โอ้ โอ้ย
เป็นอะไร
อันนี้
เป็นอะไรงูกัด ดูพิษออก พิษออก กระโดด เอาไว้ เป็นไรบ้างเนี่ย เย้เลย เป็นไงบ้าง
ดีแล้ว ไอ้ไก่
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เป็นไรวะเนี่ย
เป็นอะไร
กิน
มึงจะไปเกินพิษทำไมเลยบ้าให้ปวนทิ้ง ไปงามไส้ปากคอเจอหมดเลย
เข้าร้อนใน
มึงไปอ้วกออกเลยอุ้ยตาย
ไหวไหมเนี่ย
ไป
ม้วนออกมา
หิวน้ำก็แย่
เออมันออกง่ายขนาดนั้นเลย
หายไปปิดทิ้ง
เป็นอะไรเบาๆเป็นอะไรเบาๆ
ช่วยกูด้วย
เบาๆ
ดูดพิษด้วย ดูดพิษออก
กูช่วย
ไม่ไหว
โอ้โห
เก่งจริงๆแล้วไม่ยิ้มซะด้วยนะ
แน่นมาก
หิวน้ำจังเลย แต่นิตาทำไมไม่มาสักทีเนี่ย
แย่
หิวน้ำจะแย่แล้ว เดี๋ยวมีแต่เสียงตามมาก็ตายแน่เลย
แม่พนาย
แต่นิตา
ฮอนบอ
ก็ร้อนนะสิถามได้ปล่อยหญิงรอตั้งนานแล้วเนี่ย หญิงหิวน้ำจะแย่อยู่แล้ว
ดื่มน้ำบอแม่พนาย
มา เอาน้ำหญิงมา ตามมาอีกแล้ว ผัวที่บ้านไม่เห็นตามแบบนี้เลยวะ อยู่ไม่ได้แล้ว
เล่นอะไรกัน
ไปแล้วเหรอ
ลิเกไม่มาตรฐานไม่ขี่แว้น
คนจะหนีไปดูละครลิงหมดเลย
ยังไม่ขี่มอไซค์ด้วย
อ่ะ
ไง
ไปทั้งไงนะ
ไปแล้วไปนานแล้ว
ยังอีก
อะไรอ่ะ
ยังไม่ตามไปอีก
ไปสิเจ้าฉันไปสิ
แล้วจะตามทำเนี่ยพวกขับมอไซค์ไปแล้ว
ตามมึงตามไปสิ
กรรมการปิดไฟด้วยมึนหัวจิ๊บหายเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับไฟ
หมุนอย่างเดียวก็มึนหัวแล้วจะหมุนสวนกันอีกอ่ะ
มึงก็อย่าไปมองดิตามไปเร็วดีหนีไปเร็ว
เดี๋ยวขับตามเลย
ขับตามไปเพื่อน เฮ้ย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 มึงขับอะไรอ่ะ
ขับสีพา
อ๋อ
เรา
จะทันไหมเนี่ยกูเนี่ย
ทำไม
ไอ้นั่น
เสพามันช้าจังวะ
ไอ้นั่นเขาไปสักโคมใหญ่เลย ไปก่อน
มันไปเสพามันโคมอะไรมึง
ไปเสพาด้วยมันขับไปด้วย รอแป๊บ
อะไรอะ
เอางงไอ้นั่นงง ไปนะเดี๋ยวไปเรือไปเรือ
ไปอะไรดีวะเนี่ย ไม่ได้นึกมาด้วย
โอ้โหตึงกางเกง ยิง โอ้โหมาเดี๋ยวหมอบไปด้วย โอ้โหใส่หัวกัน หมวกกันน็อกไปแล้วครับ เฮ้ย
รับชมการแสดงกันต่อไปครับ
เฮ้
เฮ้
โอ้ เฮ้โอ้ เฮ้